กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้อง พบพ้อกับซ่องชะนีป่าคือเก่าเด้อบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง บรรยากาศอยู่บ้านป่าพี่น้อง ป่าฝนตกแห้งแห้ง ไปทางไหนก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ไปไสบ่ได้เลย เพราะว่าฝนตกเนาะพี่น้องเนาะตกแห้งอะลี น้ำน่ะจนท่วมทางเข้าบ้านเลยพี่น้องไหลลัดเลย <gasps> น้ำที่ท่วมเฮือนแหละตอนนี้นะป้าอลีอลอพี่น้อง แต่ว่าภาพบ่ห้องเนาะตอนนี้เนาะ เฮาก็เลยเลาะถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมยามเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน สบายดีและสวัสดี FC เบิดทุกท่านเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆเด้อค้าขายเฮ็ดธุรกิจอีหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชม ขอให้บุญค้ำนำสู่ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ อยู่เย็นเป็นสุขพี่น้อง อยู่เย็นเป็นสุขคือน้ำไหลนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ป้าบรรยากาศสุ่มซื่นพี่น้อง สุ่มซื่นสุ่มเย็นเนาะ แบบฝนตกบอนขาดสายเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยืนอยู่กลางสายฝนเนาะพี่น้องเนาะรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ บรรยากาศแบบ ลมก็แห้งพี่น้อง ลมพัดแห้งอะไรตอนนี้นะ บรรยากาศแบบโอ้ยสุ่มซื่นอะไรพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บรรยากาศแบบโอ้ย ฝนตกนะพี่น้องฝนตกทั้งคืนเลย ตั้งแต่เมื่อวานนี่ฝนลิ้นนะพี่น้องเอ้ย ฝนตกลิ้นตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าฝนมาหนักวางสีแจ้งนี่เนาะพี่น้องวาง ประมาณตี 1พี่น้องประมาณตี 1ฝนตกลงมาแบบแห้งเลยพี่น้องเอ้ย จนแจ้งเนาะถ้าพ่อก็ไปเยี่ยงกบกะ ได้พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะไปเยี่ยงกบกะเนาะ เฮาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องบรรยากาศบ้านป่าฮะเนาะ ว่าสุ่มซื่นซำใดแต่สายฝนยังบ่หยุดเลยพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นอยู่แถว เซแถวยังอันน้ำอาจสิขึ้นแบบแห้งเลยพี่น้องเอ้ยก็เป็น น้ำอาจสิขึ้นแห้งเลยขนาด บ้านเฮาก็ยังน้ำแบบจนสิท่วมทีบเลยเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดโธ่ น้ำจนสิท่วมทีบเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านน้องนัดฝนบ่ขาดสายเลยตอนนี้เนาะ ฝนบ่หยุดบ่หย่อนเลยพี่น้องอุ้ย ฝนบ่หยุดเลยตอนนี้นะ แบบชาวบ้านก็แบบเงียบเสียบเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบางคนก็เพิ่นอาจจะยังบ่ได้ตื่นนอนเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเงียบเสียบเลย เฒ่าแม่ก็ยังบ่ได้มาแต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง เฒ่าแม่ยังบ่ได้มาแต่เมื่อคืนนี่ เพิ่นไปนอนเฮือนนั่นสาวบัวไลหั่นแหละเนาะ ไปนอนนั่นเฮือนดีเฮือนน่ะเพิ่นนั่นแหละเนาะ เฒ่าพ่อก็นอนบ่หลับทั้งคืนพี่น้องเอ้ย นอนบ่หลับเบิดคืน คิดนำเอื้อยชะนีเนาะ เป็นห่วงเอื้อยชะนีพี่น้องเอ้ย นอนบ่หลับเบิดคืน ตื่นอยู่เบิดคืน แล้วก็ไปเยื้องกบตั้งแต่ตี 1 เฒ่าพ่อนะ หากะมาหว่างแจ้งนี่พี่น้อง บ่ให้ไปก็ไป เพราะว่าเพิ่นแบบนอนบ่หลับ ก็เลยไปหาเยื้องกบเนาะพี่น้องเนาะ เยื้องกบน้อยมาป่นเนาะ ตอนนี้ก็จักบ่าวต้นกล้าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่แถวซานนะ <laughs> โอ้ย บรรยากาศพี่น้อง น้ำน่ะไหลลัด ถ้าว่าเฮาบ่คูนดินนั่น เฮือนหลังใหม่นี่พี่น้องเอ้ย ส่ำน้ำสิแบบเจือเข้าในเฮือนเลย ขนาดปานนี้ยังแบบเกือบเอาบ่อยู่พี่น้อง อุ้ย ผักหญ้าถ้าแม่จักว่าสิน้ำท่วมตายเบิดบ่จักเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เว้าบ่ม่วนหรือว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆ เด้อ ป้าพระ พี่น้อง อุ้ย น้ำไหลลัดเลย อุ้ย ผักเฒ่าแม่ก็มีแต่สิบวมน้ำตายแล้วคะแนนนี่พี่น้องเอ้ย แม่ยายจื้นคือสิคิดคะนิ่งอยู่พี่น้อง ตัวไปนอนอยู่พุ้น แต่ว่าใจคือสิคิดคะนิ่งแบบเป็นห่วงลูกสาวหั้นนะพี่น้องเอ้ย เป็นห่วงเอื้อยชะนีนะ บ่ฮู้ข่าวคราวจักฮอดไสอยู่ไสแล้ว ของแบบเพิ่นไปผู้เดียวเพิ่นเนาะ เพิ่นก็คือสิบ่ฮู้แหละว่าฮอดไสอยู่ไส คันอยู่เฮือนน่ะเพิ่นให้โทรนำตลอดเลยพี่น้องเอ้ย ไปไสคือกัน ให้โทรติดตามมาฮอดไสแล้ว ฮอดไสแล้ว แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ คือสิเป็นห่วงอยู่หั้นแหละ แต่ว่ามาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกเนาะ แถมก็อยากอยู่เป็นหมู่เป็นเพื่อนเพิ่น ที่ว่าครอบครัวเพิ่นก็ได้เสียมุกเสียใจเนาะ ที่ว่าน้าบ่าวเนาะได้จากไปแหละเนาะ พี่น้อง เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งท่งไฮ่ท่งนา อ้า ไก่ถ้าพ่อจะว่าเปียกบ่ละบ่จักนะ บรรยากาศหน้าบ้านเฮา อ้าว ขาวออกไปตาก อันนี้ เข้ามา เข้ามา โอ้ย จะแม่นซาด บ่หนาวบ่น้อ <laughs> พี่น้องสังเกตน้ำไหลลัดพี่น้องเอ้ย เฮือนเฮา ป้า น้ำสิท่วมบ้านป้าเลยพี่น้องบัดนี้ โพดโพ ถ้ายังบ่หยุดบ่หย่อนนี่ท่วมแน่ๆเลย เข้าฮอดในเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย โพดอะเลียโล ป้าโธ่ พี่น้อง มึงดูทางย่างนะพี่น้องเอ้ย ย่างตามแบบน้ำเลยแบบนี้ สังเกตน้ำพี่น้อง น้ำไหลลัดจากหน้าเฮือนเฮาเนาะ ออกมาทุ่งไฮ่ทุ่งนาเลยพี่น้องเอ้ย ป้า นาป้าที่บ่ได้เฮ็ดพี่น้อง อุ้ย น้ำบ่เคยแบบเต็มแบบนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ย ฝนตกนะพี่น้อง สังเกต ป้าโธ่ โพดโพอีหลี น้ำเต็มเลยพี่น้องเอ้ย งัวเพิ่นก็ยืนตากฝนอยู่พู้น ฝนตกแบบนี้ข้าวนานูน <coughs> นานูนหรือว่านาอยู่สูงแบบ คือนาเฮาแล้วก็นาเอื้อยนี่คือสิส่ำสิงามพี่น้องเอ้ย แต่ว่าข้าวที่เป็นเพลี้ยก็ฝนตกลงมาแล้วก็สิล้างใบออกไปเบิด แล้วก็สิแบบเซาเป็นเพลี้ยนะพี่น้อง นี่ <coughs> ชุ่มชื่นเลย ตอนนี้ฝนยังตกบ่หยุดบ่หย่อนเลยพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ บรรยากาศแบบข้างหลังเฮาพี่น้อง <laughs> ฝนอะเลียรอพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นทางออกไฮ่ออกนาเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียดายแม่ใหญ่จื้นบ่อยู่เนาะ สิชวนแม่ใหญ่จื้นไปยกสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสะดุ้งเพิ่นอยู่ในไส เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วบ่หรือยังหรือจั่งใดเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ คันแม่ใหญ่จื้นอยู่นี่ชวนเพิ่นไปยกสะดุ้งเอาปลาซิวเนาะพี่น้องเนาะ แต่คันมาก็มาบ่ได้ เดี๋ยวสิไปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมหลายๆที่หลายๆบ่อนเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่บรรยากาศข้างบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ร่มรื่นชุ่มชื่น ชุ่มชื่นแฮงพี่น้องเอ้ย น้ำจนว่า <laughs> ท่วมทีบเลย ขนาดแบบนาเฮือเพิ่นเนาะ บ่ได้เฮ็ดนาใส่เนาะ ปีนี้บ่ค่อยเห็นน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าฝนตกแบบมาสุดนี่แบบน้ำท่วมทีบเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พายุเข้าคืออัน FC เพิ่นว่าแหละเนาะ แต่พายุเข้าคือ FC เพิ่นว่าหั้นแหละ แต่บ่ฮู้ว่าสิฮอดมื้อใด จั่งใดก็เบิ่งชมไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ป๊าดโธ่ น้ำ โพดโพ เอาเลยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องนัทก็ขออัปเดตแบบฝนตกเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าให้เบิ่งให้ชมเลยเพียงเท่านี้เด้อ พบพ้อกันคลิปต่อไป ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องชะนีป่าเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ติดตามทุกคนเนาะ แล้วก็ที่เบิ่งที่ชมเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดี ผู้ใดอยากฮู้ข่าวชะนีต้องติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นแบบเช้าๆ เนาะ เฮาก็ยังบ่ได้ถามข่าวเพิ่น ถามตั้งแต่แบบเฮาตื่นมาถามตั้งแต่ตี 3 เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่าใกล้ถึงกรุงเทพฯ แล้ว แบบใกล้ฮอดนั่นหมอชิตหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็จักฮอดบ่อนทำงานหรือยังหรือจั่งใดเนาะ จั่งใดก็ติดตามตอนต่อไปพี่น้องเอ๋ย ฝากเบิ่งฝากชม แล้วก็ติดตามตอนต่อไปว่าเอื้อยชะนีเพิ่นนั่นทำงานอยู่บ่อนใดเนาะ อันก็เพิ่นสิบ่เอาโทรศัพท์ไปนั่นคือแบบไปถ่ายเนาะ งานบ้านเพิ่นก็บ่ได้ค่อยออกไปไสนะพี่น้อง คันสิไปถ่ายในเฮือนในซานเขาเจ้าก็จั่งนั้นแบบบ่ดีนะ แบบอิหยังของเพิ่นก็สิแบบมีอันค่ามีราคาแบบนี้นะ ก็ย้านโจรย้านขโมยหั้นนะพี่น้อง ก็บ่กล้าเนาะสิแบบไปล่วงเกินไปถ่ายอิหยังอยู่ในเฮือนเพิ่น มันแบบบ่ดีหั้นนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เอาช่องโทรศัพท์ไปเนาะ เพราะว่ากับงานบ้านเพิ่นก็มักอยู่ดอก แบบเอื้อยชะนีเพิ่นก็บ่ได้ออกไปเที่ยวไสหั้นนะ เพิ่นไปเพิ่นว่าสิตั้งใจแบบเฮ็ดงาน เฮ็ดงานให้ดีที่สุดหั้นนะ แล้วก็ถึงเวลาก็สิมานะพี่น้อง แต่ก็บ่ดนดอกเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดเพิ่นก็มาแหละ เพิ่นยังสิมาก้นมันอยู่พี่น้องเอ้ย อีกประมาณนั้น 5-6 เดือน หรือว่าเผลอๆ ก็บ่ฮอดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เบิ่งชมแล้วก็ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ สบายดี